กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 40 ครับ สวยไปต่อครับ ไม่รอแล้วนะ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ 300 บาทครับ บูชา2องค์ 500 บาทครับ สวยๆยามสายสายเลยครับ สมเด็จชินฟักครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่2ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาครับ รายการที่3ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่4ครับ เป็นพระสมเด็จทรงเจดีย์ครับ นวลนวลแน่นแน่นเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับ300 บาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เกศทะลุซุ้มครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ บูชา2องค์500 บาทครับ สวยงามยามสายๆครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกเขียวก้านมะลิเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ แน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกเหลืองๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ มี2องค์ครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ หลังกระดานครับ เขียวก้านมะลิครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ300 บาทครับ เก่าไม่เก่าครับเนื้อแตกลายงาเลยครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับหลังกระดานครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ300 บาทครับ รายการที่14ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆเนียนๆแน่นๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆแก่งๆเลยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อเก่าแตกลายงาเลยครับ แก่งแก่งแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เก่าเก่าแตกลายงาเลยครับเนื้อแก่งแก่งเลยครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับเลี่ยมเปิดหน้าครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าแตกลายงาเลยครับเนื้อผงครับ อมเหลืองครับ นวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่22ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดครับ ลงรักเก่าครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่23ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแก่งแก่งมันมันเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ300 บาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ รายการที่25ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ โดนใจทุกองค์ครับ300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่26ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ หลังกระดานครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ รายการที่27ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับพิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ มวลสารครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ แก่งแก่งแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่28ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนวลนวลเก่าเก่าเลยครับ รายการที่29ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ก้างปลาครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ สมเด็จพิมพ์ก้างปลาครับ รายการที่30ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อออกเหลืองๆเลยครับ เหลืองเหลืองนวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่31ครับเป็นพระสมเด็จ ทรง เสือครับนั่งเสือครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแฉ่งครับ วัดบางพังครับเนื้อผงเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่32ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่34ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ แก่งๆเลยครับเนื้อ แก่งๆมันๆเลยครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักด้วยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันแก่งๆเลยครับหลังกระดานครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ300 บาทครับ ก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ สมเด็จบางขุนพรหมลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลฉ่ำๆเลยครับ ด้านหลังน่าจะปั๊มตายางครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลหนึกนุ่มครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ รายการที่41ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่42ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ นวลนวลเลยครับ แก่งแก่ง มันมันเลยครับ รายการที่43ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับมองแล้วสบายตาครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ สมเด็จเกศชัยโยพิมพ์6ชั้นครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่44ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆนวลๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ นวลนวลแน่นๆเลยครับ ถูกใจได้เลยครับ300 บาทครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สวยงามอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ องค์ที่สองครับ เนื้อมันๆเก่าๆสภาพใช้เลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ